ช่วงสุดท้ายของ Most News นะคะสำหรับช่วงนี้เราจะพูดคุยนะคะกับผู้จัดการโครงการพิเศษจัดตั้งศูนย์เทคโนโลยีเซลล์และยีนบำบัดค่ะ ซึ่งงานนี้ก็จะมีการประชุมกันที่ประเทศจีนนะคะ จะมาพูดคุยกันว่ารายละเอียดในครั้งนี้ปีนี้เราจะไปร่วมประชุมอะไรกันบ้างนะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในช่วงนี้กับ MOST ISSUE ค่ะ ค่ะ อย่างที่เรียนคุณผู้ชมไว้นะคะ และตอนนี้ท่านดรสุมน ปวิตรานนท์นะคะ ผู้จัดการโครงการพิเศษ จัดตั้งศูนย์เทคโนโลยีเซลล์และยีนบำบัดอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับอาจารย์ครับก่อนอื่นคงต้องเรียนถามเกี่ยวกับโครงการหรือว่าความร่วมมือในการประชุมของผู้เชี่ยวชาญทางด้านชีววิทยาศาสตร์ในระดับเอเชียแปซิฟิกสักนิดหนึ่งนะครับอาจารย์ครับว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรครับ
ค่ะเอ่อความจริงพวกเราคงจะพอทราบเรื่องของ เอเปก นะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องของการร่วมมือระหว่างนานาชาติ
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด Economy ซึ่ง ซึ่งประเทศไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพเมื่อปี สองพัน สองพันสาม นะคะ คศสองพันสาม
ค่ะ
ฮะ
เอ่อ ใน ในนั้นเป็นปีแรกที่เริ่มต้นแล้วก็ไทย เอ่อ เป็น เอ่อ ตัวตั้งตัวตีในส่วนสำคัญที่ตั้งเรื่องของโครงการทาง เอ่อ ชีววิทยาศาสตร์
ค่ะ
นะคะ เป็นพวก Life Science Life Science Innovation Forum คือเป็นเวทีในการคุยกันถึงเรื่อง เอ่อ ผลิตภัณฑ์และบริการในเรื่องของการใช้
อืม
เอ่อ ตัว เอ่อ ผลิตภัณฑ์และการบริการที่มาจากตัวชีววิทยาศาสตร์เนี่ยไปใช้ในการ
ค่ะ
เอ่อ ทางสาธารณสุข แล้วก็เรื่องของการใช้เป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ทางยานะคะ หรือว่าชีววัตถุต่างๆ เช่นวัคซีนพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
เราก็มีการคุยกันเรื่องนี้เนี่ยมา เอ่อ จริงๆแล้วก็ครบ สิบ ปีแล้วนะคะ
โอ
โอ้โห
ในระห้ว่างค่ะ ใน ในการการคุยเนี่ยก็จะมีเรื่องของ ในเบื้องต้นก็เป็นเรื่องของการดูเรื่องว่า เอ๊ะ ในนี้จะมีการร่วมมือในด้านใดบ้างนะคะ เอ่อ โดย โดย เอ่อ คร่าวๆภายใน เอ่อ สิบ ปีนี้เราก็มีการวางแผน เอ่อ โรดแมป สำหรับตัวโครงการที่เราจะทำร่วมกัน
ค่ะ
เอ่อ ในส่วนที่แผนงานที่ทำร่วมกันตอนนี้ก็มีเรื่องของการ harmonize คือเรื่องของการพยายามให้กฎระเบียบในการ เอ่อ ขึ้นทะเบียนหรือการค้าขายในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ เอ่อ อาหารยา
อืม
หรือเครื่องมือแพทย์ที่มาจากตัวชีววิทยาศาสตร์เนี่ยไปในทางเดียวกันนะคะ เพราะส่วนหนึ่งคือตัว
ค่ะ
ตัว เอเปก เนี่ยก็จะเป็น เอ่อ ในเรื่องของการส่งเสริมการ เอ่อ ค้าขายใน ในตัวพวกนี้อยู่แล้วนะคะ
อืม
อ่า แล้วก็
ค่ะ
เอ่อ เรื่องแรกที่คุยกันคือเรื่องของ harmonization ของ regulation นะคะ
ค่ะ
เรื่องที่สองที่ที่คุยกันมาได้ พักใหญ่แล้วคือเรื่องของการดู work plan ของการที่ว่าเอ๊ะเรื่องของเครื่องมือแพทย์นะคะเนี่ยใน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 ตัว
ค่ะ
cooperation ตรงนี้การร่วมมือตรงนี้เนี่ยเราจะทำอะไรได้บ้างนะคะ
อืมค่ะ
อืม
ค่ะซึ่ง
ยังอยู่นะคะค่ะ
ค่ะ ยังอยู่ค่ะ
แล้วก็ นอกจากตัวสองเรื่องนี้แล้วเนี่ยก็จะมี งานที่ครอบคลุมในเรื่องของส่วนที่เกี่ยวกับสนับสนุนเช่นเรื่องของการฝึกอบรมเรื่องของการ training นะคะ
ค่ะ
ครับ
ในส่วนของการ ทำเรื่องของการ เขาเรียกว่าอะไรนะ good clinical practice อย่างเช่นเรื่องของ จี ซี พี เรื่องของการที่ทำการทดสอบทดลองทางคลินิกนะคะ
ค่ะ
ครับ
ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ทางยาแล้วก็วัคซีนอันนี้ก็มีส่วนที่ประเทศเราก็ดำเนินการเรื่องพวกนี้อยู่เยอะนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับทางกระทรวงสาธารณสุขก็จะมีเรื่องของกฎหมายของอย.นะคะ
ฮะ
อืม
ในทางของกระทรวงวิทย์เองเนี่ยค่ะจะมีที่ที่เกี่ยวข้องมากๆคือเรื่องของการวิจัยพัฒนา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตัว ที่เกี่ยวข้องกับตัวระเบียบระบบการวิจัยว่าทำอย่างไรที่จะให้ถูกหลัก
อืม
ของ เอติกนะคะ
ฮะ
ค่ะ
แล้วก็เพื่อที่จะเป็นตัวที่จะเสริมเรื่องของการที่จะผลิตภัณฑ์พวกนี้เนี่ยจะออกสู่ตลาดได้ได้ในปลายทางค่ะ
อืม นะคะ ซึ่งครั้งนี้นะคะก็ทางด้านของดรนเรศ ดำรงชัยผู้อำนวยการศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์เนี่ยนะคะ ก็หรือว่าที่เรียกกันว่า ทีเซล เนี่ยก็คือเดินทางไปร่วมประชุมจะเข้าประชุมกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ค่ะมีมียี่สิบเอ็ดแล้วก็ยี่สิบสองในส่วนที่เป็นเรื่องของตัว
ค่ะ ค่ะ
ที่เมื่อกี้พูดถึง regulatory harmonization นี่ก็จะเป็นวันหนึ่งเลยนะคะจริงๆ
ค่ะ
ครับ
เขาเขาประชุม ก่อนหน้านั้นแล้วนะคะสอง สองวัน
ค่ะ
ก็จะเป็นในเรื่องของการดูซึ่งตรงนี้ก็มีคนของ อาหารและยากระทรวงสาธารณสุขไปด้วยนะคะเพราะ
อืม
อืม
เพราะกฎระเบียบในการขึ้นทะเบียนเนี่ยอย.เขาเป็นตัวหลักอยู่ในประเทศเลยนะคะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ในของเรานี่ก็จะไป เสริมในเรื่องของการที่เรา สนับสนุนเรื่องของการ ทดสอบทางสัตว์ทดลอง
ค่ะ
ว่าทำอย่างไรให้ให้ได้มาตรฐานนะคะทางทาง
อืม
ที ซี เอล เองเป็นคนสนับสนุนทางนี้นะคะ
ค่ะ
เราก็ก็ไปไปประชุมกับเขา
ครับ
ในส่วนของดรนเรศที่ไปไปครั้งแรกเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ดรนเรศได้รับแต่งตั้งให้เป็น co-chair นะคะ
อ๋
ค่ะ เป็นประธาน
ร่วมนะคะ
อ
ร่วม
เออน่ารัก
เป็นเป็น
อืม
co-chair
ค่ะ
ในในฟอรัมนี้นะคะซึ่ง
อืม
อืม
ร่วมกับทางสหรัฐแล้วก็ออสเตรเลีย
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ทาง
อืม
จีนนะคะ
จีนค่ะ
นั่นค่ะ
อ่า
ก็ก็อันนี้เราก็เป็น
อืม
co-chair ประเทศไทยเราก็ได้ได้รับการแต่งตั้งให้เป็น co-chair ใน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 ฟอรัมนี้นะคะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยว
อืม
ในส่วนที่เกี่ยวข้องที่เมื่อกี้ที่ ดร.สุมุนพูดไว้ส่วนหนึ่งคือว่านอกจากจะเอาผลิตภัณฑ์ตรงนี้ออกสู่ตลาดแล้วเนี่ยจะต้องมีกฎระเบียบมี
ค่ะ
มีกระบวนการเกี่ยวข้องตรงนี้ที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือเรื่องของสิทธิบัตรเรื่องของ ไอพี
อ่าค่ะ
นะคะ
ครับ
ซึ่งซึ่งทางนี้เนี่ยทางทาง
อือหือ
ที เซล เองเนี่ยได้เริ่มโครงการที่จะทำการรวบรวมเรื่องของตัวการวิจัยพัฒนาที่จะสามารถเอาไปขอขึ้นสิทธิบัตรหรือขอขอขึ้นอนุสิทธิบัตรอะไรที่เป็น
ค่ะ
เป็นการช่วยเหลือในการที่จะเอาการวิจัยพัฒนาเนี่ยออกไปสู่ตลาดนะคะเราก็เริ่มงานตรงแผนงานตรงนี้เราจะเอาแผนงานตรงนี้ของเราเนี่ยไปเสนอในที่ประชุมว่า
อืม ค่ะ
ให้ให้ตัวตัวประเทศชาติต่างๆที่มาคุยกับเราเนี่ยว่าโดยเฉพาะโดยเฉพาะตรงที่เป็นเกาหลีญี่ปุ่นแล้วก็สหรัฐ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็สามประเทศเนี่ยที่เป็นยักษ์ใหญ่ในเรื่องของวงการนี้
อืม ค่ะ
ว่าจริงๆเขาชวนเราจะทำเทรนนิ่ง
อ่า
ว่าให้คนเนี่ยเวลาฝึกคนของเราที่จะจดสิทธิบัตรนะคะ
อืม ค่ะ
รู้ว่าดำเนินการตรงนี้เราจะต้องทำยังไงอันนี้เขาเรียกว่าเป็นกระบวนการที่ทำเรื่องของการจดสิทธิบัตรตรงนี้เนี่ยเราก็จะเอาของเราเนี่ยไปเป็น center เพราะเราจะมาโยงกับอาเซียนค่ะเพราะ
ฮะ
ค่ะอ่า
ว่านะคะนะคะเอเปกเอเปกก็เป็นวงหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วก็อาเซียนก็เป็นวงหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าของเราเนี่ยเราทำโยงเอเปกกับอาเซียนในเรื่องของการทำ
ค่ะ
training เรื่องของการจด ไอ พี นะคะสิทธิบัตรตรงนี้แล้วก็จะมีที่เขาเรียกว่า
อืม
Autumn Autumn นี่เป็นอาจารย์ตอนนี้ไม่มีอยู่ในมือนั่นจะเป็นหน่วยงานสำคัญของ
ค่ะ
ของอเมริกันที่เป็นคนที่ทำ training เรื่องนี้โดยโดยตรงนะคะ
ฮะ
เราก็จะเอาตัวโปรเจกต์นี้เราไปเสนอเขาเพื่อให้มีเทรนเนอร์จาก
อืม
expert ในกลุ่มที่ประเทศพัฒนาแล้วเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็มาโยงกับ center ที่เราจะจัดตั้งขึ้นแล้วก็โยงกับอาเซียน
อืม
อืมค่ะ
ครับ อาจารย์ครับฟังดูแล้วนี่จะเห็นเลยนะครับว่าการประชุมครั้งนี้นั้นแต่ละประเทศที่เป็นสมาชิกและเข้าร่วมประชุมต้องไปทำการบ้านมาก่อนถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ถูกต้องค่ะเพราะว่าตัวอย่าง proposal ที่เราจะทำเรื่องของ เอ เปก Life Science Innovation เอ่อเอ่อเอ่อ
ค่ะ
training ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องเสนอเอ่อเอ่อ paper แล้วก็คุยกับเขาเอ่อไปก่อนที่เราจะไปไปไปคุยกันที่ที่จีนด้วยค่ะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยการประชุมนี้ก็เป็นครั้งแรกในปีนี้ก็จะมีอีกสองครั้งอีกอีกอีกสองครั้งนะคะคือครั้งที่สองก็จะมีการสรุปดำเนินงานแล้วก็ครั้งที่สามก็จะต้องนำไปเสนอกับผู้นำค่ะตอนแรกก็เสนอกับรัฐมนตรีก่อนแล้วก็ผลงานตัวนี้ก็จะไปเสนอถึงผู้นำ
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะอือหือและครั้งว่าคาดครั้งครั้งนี้นะคะคาดว่าการประชุมนี้น่าจะส่งผลดีอะไรกับประเทศไทยบ้างนอกจากเรื่องที่อาจารย์ได้เรียนมาข้างต้นแล้วอะค่ะในแบบองค์รวมอะค่ะ
องค์รวมเนี่ยนะคะส่วนหนึ่งคือตัวเรื่องของ ไอ พี เนี่ยเราเพิ่งจะนำเสนอครั้งนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ตอนแรกเขาก็
อ๋อ
คุยกันถึงแต่เรื่องตัวเรื่องของ การดูแลเรื่องของ ของปลอมนะคะพวกยาปลอมเรื่องของการ
อืมค่ะ
อืม
ขึ้นทะเบียน
ครับ
เรื่องของการทำการวิจัยพัฒนาแต่เรื่องของ
ค่ะ
ไอ พี เนี่ยเป็นนี่เป็นครั้งแรกที่เราไปเสนอเพราะฉะนั้น ก็เข้าใจว่าในส่วน ของเรื่องของการจดสิทธิบัตรเรื่องของสิทธิบัตรตรงนี้เนี่ยเขาก็จะได้เห็นว่า ประเทศเราเอาจริงตรงเรื่องเรื่องตรงนี้นะคะเพราะว่า
อ่ะ ค่ะ
เพราะว่าไม่อย่างนั้นไม่งั้นเราก็จะได้ข้อ สงสัยอยู่ตลอดเวลาว่าเรื่องสิทธิบัตรบ้านเราไปถึงไหนอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราคิดว่า
ค่ะ อืม
จะเป็นตัวนำว่าอ่านี้เราเอาจริงเรื่องนี้นะ
ครับ
อืม
อาจารย์ครับผมเรียนถามเกี่ยวกับเรื่องของการที่ท่านดรนเรศดำรงชัยได้รับเกียรติให้เป็นโคแชร์ สิ่งที่เราจะได้จากการทำหน้าที่ตรงนี้สำหรับประเทศไทยของเราคืออะไรครับอาจารย์ครับ
ในฐานะที่เป็นโคแชร์เนี่ยในการประชุมใหญ่ที่จะเป็นก่อนนำเสนอทาง ทางผู้นำเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในในเกี่ยวกับตัวโครงการ ภาพใหญ่ของ ของเอเชียแปซิฟิกเนี่ยเขาก็จะมีกระบวนการนำเสนอในการประชุมบอร์ดก่อนว่า
อืม
โครงการใหญ่ที่จะทำในในในภาคเอเชียแปซิฟิกมีเรื่องอะไรที่ต้องทำ
ครับ
ส่วนมาก พวกที่เป็นบอร์ดเนี่ยก็จะมาจากอย่างเช่นประเทศพัฒนานะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในในตัวส่วนที่เราจะมีมีสิทธิ์มีเสียงคือในบอร์ดเนี่ยเราก็สามารถที่จะเสนอโครงการที่เกี่ยวข้องกับ
อืม
ที่จะมาเป็นแผนงานในการดำเนินงานในในลักษณะแผนปฏิบัติงานอย่างเช่นตอนนี้ความจริง ประเทศไทยเราเนี่ยพยายามจับมือกับอินโดนีเซีย
อ่า
ในเรื่องในเรื่องของการดูผลิตภัณฑ์ชีววิทยาศาสตร์ที่เป็นสมุนไพรหรือเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นจากธรรมชาติ
อืม อ๋อ ค่ะ
ครับ
เราก็เริ่มคุยกันตรงนี้ได้นิดหน่อยนะคะเพราะว่า
ฮะ
อือหือ
ประเทศพัฒนาเขาไม่ค่อยสนใจตรงนี้เท่าไหร่หรือว่า
อ้าว
อ๋อ
สนใจแล้วไม่บอกเราแต่ว่า เราพยายามจะเอา
ค่ะ
อ่า
ตรงนี้เข้าไปค่ะ
อ๋อค่ะ
อืม
แล้วท่านดรมองเห็นยังไงคะกับเรื่องที่ประเทศพัฒนาเขาต่อเนื่องกันเมื่อคำถามมาสักครู่อะค่ะเขาไม่ค่อยสนใจเกี่ยวกับอุตสาหกรรมชีววิทยาศาสตร์อะค่ะ
เอ่ออุตสาหกรรมชีววิทยาศาสตร์เขาสนใจในส่วนที่เขาสามารถขายได้ดีไงคะ
ค่ะ
ครับ
อย่างเช่นวัคซีนหรือยาใหม่ที่มาจาก
อ๋อ อืม ค่ะ
เอ่อเอ่อเซลล์หรือมาจากตัวผลิตภัณฑ์ที่เขาผลิตได้ขายแต่ตัวที่มาจากสมุนไพรเนี่ย
อ่า เขาไม่ค่อยสนใจ
เขายังไม่ค่อยสนใจเขาแต่จริงๆมันเป็นเรื่องใหญ่นะคะ
อืม ใช่ค่ะ
เราก็พยายามจะคุยกับจีนสักนิดหน่อยว่าในฐานะจีนเป็นตลาดใหญ่ๆเนี่ยแต่แต่แต่จีนก็เงียบๆอยู่นะคะแต่ว่าตอนนี้
ค่ะ อืม
อืม
อินโดนีเซียกับเราก็คุยกันอยู่ค่ะ
ครับเป็นไปได้ไหมครับที่เขาจะรอให้ประเทศในกลุ่มอาเซียนเนี่ยวิจัยพัฒนาไปก่อนจากนั้นมาเห็นอนาคตเห็นโอกาสทางการตลาดแล้วเขาถึงจะเข้ามามีส่วนร่วม
อืม สมุนไพร ค่ะ
เป็นเป็นไปได้แต่แต่แต่
<laughs>
ไม่น้อยก็จะต่อให้เราขนาดนั้นตอนนี้เราเขาไม่ต้องต่อให้เราเพราะว่า
ให้ค่ะ
อ๋อ
ของเขาเองเนี่ยความจริงเอ่อความจริงเขามีนะคะเพียงแต่ว่าเอ่อยังยังไม่
ค่ะ
ไม่ไม่แน่ใจว่าอันนี้กำลังกำลังดูเป็นห่วงอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะ ทำไมเขาไม่ไม่ไม่บูมตรงนี้แต่
อืม
อืม
แต่ คาดว่าตัว วงการตลาดเนี่ยก็จะมีส่วนหลายๆส่วนที่เขาต้องโยงกันน่ะนะคะหรือ
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
โยงหรือหรือค้านกันก็น่าจะมีอะค่ะ
อืมค่ะ
อืม
ท่านดรคะอีกหนึ่งเรื่องค่ะเกี่ยวกับเรื่องของเซลล์แล้วก็ยีนที่บอกว่ามันเป็นตลาดที่มันขายได้แล้วมันน่าสนใจมากเพราะว่าเพิ่งทราบข่าวมาเหมือนกันเรื่องของสเต็มเซลล์ตอนนี้กำลังมาแรงเลยค่ะท่านดรคะเรียนถามนิดนึงคืออันนี้เรียกว่ามีทางเป็นไปได้ไหมคะที่ประเทศไทยเราก็จะมีจุดขายในเรื่องของสเต็มเซลล์เหมือนอย่างที่เราไม่ต้องบินไปต่างประเทศเราก็ไปฉีดสเต็มเซลล์อะไรแบบนี้ค่ะ
ฮะ
สเต็มเซลล์นี่ยังมีเรื่องอีกเยอะนะคะเพราะว่า
ค่ะ
ของเรานี่ก็เพิ่งเริ่มจริงจัง
อืม
ปีนี้นะคะ
ค่ะ
ฮะ
พูดถึงอะแต่ว่าจริงๆเรามีนักวิจัยอยู่ใน มหาวิทยาลัยอย่างเช่นของมหิดล
ค่ะ
ของจุฬาของรามาศิริราชอะไรเนี่ยดำเนินการตรงส่วนพวกนี้อยู่แล้วนะคะ
อ๋อ อืม
ครับ
ค่ะ
เข้าใจว่าในในตัวของ ของในภาพรวมของโลกเองเนี่ยก็
ค่ะ
พอจะมีตัวผลิตภัณฑ์ขึ้นมาแล้วของประเทศไทยความจริงก็มีนะคะ
อืม ค่ะ
อย่างเช่นสเต็มเซลล์ที่มาจากตาที่ทางจุฬาเนี่ยใช้รักษา
อ๋อ
คนไข้ที่โดนโดนสารเคมีที่ตาเสีย
ค่ะ
อืม
นะคะเราก็ทำสำเร็จแล้วนะคะเพียงแต่ว่าตอนนี้ทำสำเร็จแล้วค่ะเพราะว่าคนไข้ที่มี
อืม
จุฬาเนี่ยทำสำเร็จไปสองสองรายแน่นอนนะคะที่ที่โดนน้ำน้ำกรดสาดสาดหน้าแล้วตาตาจะบอด
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะคะทีนี้ทางทางทางทีเซลเองเนี่ยตอนนี้เรากำลังคุยกับนักวิจัยว่าเอ่อเราจะพยายามทำให้มันสามารถที่จะส่งไปโรงพยาบาลต่างๆได้
อื
นะคะจะดู
ม
stability กับดูไอ้ safety ของมันให้เพียงพอที่ว่าอ้าวตรงนี้เราจะประกาศได้ว่าโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศเนี่ยถ้าใครมีความจำเป็น
ค่ะ ค่ะ
ที่เกิดสาเหตุแบบอย่างนี้นะคะเราก็พร้อมที่จะจะส่งไปให้อันนี้ก็เรากำลังให้ทุนแล้วก็คุยกับทางจุฬาอยู่
อืม ค่ะ
นะคะ
ครับ
ทีนี้ตัวที่เมื่อกี้ทาง เอ่อทางถามบอกว่าที่จะต้องไปต่างประเทศอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องใหญ่จะต้องมี
ค่ะ
ฮะ
การทดลองทาง
ค่ะ
ทาง
อืม
ทางคลินิกนะคะคือหมายความว่าต้องทดลองในคนเนี่ยให้มากขึ้นกว่านี้ค่ะ
อื ม อ๋อค่ะ
ครับ ก็ยังไงขอให้การประชุมครั้งนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะที่ให้
ค่ะ รบกวน
ขอบพระคุณ
โอกาส
ดรเท่านี้ค่ะสวัสดี
ครับ ครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ และนั่นก็คือดรสุมน ปวิตรานนท์นะคะ ท่านก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านชีววิทยาศาสตร์โดยตรง
ใช
แล้วก็ครั้งนี้ท่านก็คงจะต้องมีการเดินทางไปร่วมประชุมกับทางดรนเรศด้วย
่ ด้วยกันนะครับอ่าแล้วครับ
ค่ะ อืมและนี่ก็คือทั้งหมดนะคะของ Most News นั่นเองค่ะ ติดตามข่าวสารนะคะ ด้านวิทยาศาสตร์แล้วก็เทคโนโลยีแบบนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เวลาหมดแล้วอาจารย์
หมดแล้วฮะ
ใช่นะคะ วันพฤหัสบดีแบบนี้เดี๋ยววันพรุ่งนี้สุดสัปดาห์จะมีอะไรที่น่าสนใจกว่านี้อีก
ต้องตามต่อ อืมแน่นอนทีเดียว
ยังไงกลับมาติดตามชมกันค่ะ วันนี้เราสองคนรวมถึงทีมงานลาไปก่อน
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ